เมื่อวันตี้ 8 มีนาคม 2565 เทศบาลตำบลบวกค้าง โดยการนำของนายสมสิทธิ์ คำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายภิญโญ โพธิ์ศรีพันธุ์ นายอำเภอสันกำแพง ปลัดอำเภอสันกำแพง สาธารณสุขอำเภอสันกำแพง เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกอสะเลม และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม. ตำบลบวกค้าง ในการเคาะประตูบ้าน เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด 19 ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเปิดเมืองต้อนฮับการท่องเที่ยว และเป็นการลงพื้นที่เชิงรุกในการบริการจัดโปรโมชั่นนำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขฉีดวัคซีนถึงบ้าน โดยเน้นประชาชนกลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุเป็นหลัก ทั้งนี้เพื่อหื้อประชาชนได้ฮับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง ในก๋านนี้นายอำเภอสันกำแพงได้ขอความร่วมมือหื้อตางเทศบาลตำบลบวกค้าง และผู้นำชุมชนได้ขับเคลื่อนหื้อประชาชนในตำบลบวกค้างได้ฮับก๋านฉีดวัคซีนโควิด 19 เข็มตี้ 3 อย่างครบถ้วนและทั่วถึง พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนหื้อกับประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้ฮับวัคซีน พร้อมทั้งติดต๋ามสถานการณ์ติดเจื้อประจำวันอย่างใกล้ชิด